ทำอะไรครับพี่นุ่น
เช็ดรถเราต้องแบบรักษาของนิดนึงเนี่ยวันนี้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวต้องเปลี่ยนรหัสแล้วจากรวยหนึ่งก็คือเป็นเฮิร์นหนึ่งเปิดรหัสใหม่ได้เลยวันนี้นะคะเราจะพาน้องเพื่อนรักที่ได้จากพิมรี่พายเนี่ยไปบริจาคของกันเนาะเพราะว่านุ่นคิดว่านุ่นน่ะได้รอยยิ้มแล้วนุ่นก็ส่งต่อรอยยิ้มให้คนอื่นด้วยกันพาน้องเนี่ยไปให้ของที่บ้านนกขมิ้นนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะเราต้องไปช็อปก่อนแล้วก็เช็ดรถให้เสร็จแล้วค่อยไปนี่มียันด้วยเขียนยันเรียบร้อยเงาแวบปกติไม่เคยเช็ดรถเองเลยนะแต่น้องเพื่อนรักนี่ก็คือแบบรักจริงๆอะไรจริงๆโอเคไปลุย ไปเซเว่นไงหิวกองทัพต้องเดินด้วยท้องเราต้องอิ่มก่อนแล้วน้องก็อิ่มตาม โอ้ยคุณเดชธรรมะเข้ามากมีอันนี้ด้วยนะลูกกิ้งตานุ่นชอบอันนี้มากเลยลายกูเดทธรรมะไงเหมือนเอาไปแช่เย็นอะทุกคนแล้วแบบไอ้ตรงลูกตุ้มเย็นๆอะมันทำให้ตาแบบลดตาบวมได้ด้วยอุ้ยน่ารักไอ้เต้าไอ้เต้าโอ้ยน้อง แต่เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อของให้น้องๆที่โลตัสนะคะเดี๋ยวนุ่นซื้อของกินก่อนที่เซเว่นเนาะกินรองท้องในรถรองท้องที่แปลว่ารองท้องจริงๆก็คือหมด เฮ้ยอันนี้อร่อยแต่กลิ่นไม่ได้จริงๆอร่อยจริงแต่กลิ่นไส้กรอกจ้าตอนนี้เซเว่นเขา healthy เนาะมีแบบมันผงมันเผาส้มโอ โอ้โหเห็นแล้วอยากกินเลยชอบมากไข่ตุ๋น ร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยข้าวปั้นโอ้โหข้าวปั้นแบบลิขสิทธิ์ดิสนีย์นึกว่าอยู่ในดิสนีย์แลนด์ผัดมักกะโรนี ท้องท้องอยู่แล้วนี่ยังไม่อิ่มนะต้องซื้ออีกเนี่ยซื้อน้ำซื้อน้ำ ขนมขนม นี่อันนี้อร่อยมากทุกคนเราต้องแช่เย็นให้แข็งๆใครกินเหมือนกันปะเบนโตะแช่เย็นให้มันแข็งๆแล้วมันอร่อยมากค่ะแค่นี้แหละรองท้อง ปกติเวลาเรามาเซเว่นเนี่ยจ่ายด้วย True Money ว่าล้ำแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่จ้ะนุ่นมี trick มาบอกนะคะเพราะว่านุ่นจ่ายด้วย KKP Start Saving นะคะตัวนี้เนี่ยก็คือธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะเขาจับมือกับ True Money Wallet เพื่อที่จะให้เราสะดวกสบายมากขึ้นนะคะเมื่อเรามีบัญชีของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเพียงแค่เปิดแอป True Money นะคะแล้วก็เข้าไปตรงรูปหมูตรงนี้นะคะเราก็สแกนจ่ายได้เหมือนการใช้ True Money ตามปกติแต่ว่าบัญชีนี้เนี่ยเราได้ดอกเบี้ยปีละ สองเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเนี่ยใช้จ่ายในเซเว่นนะคะเราได้เงินคืนอีก ศูนย์จุด จุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วย เออ ปีปีหนึ่งคือเราซื้อของเซเว่นเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอา cashback ได้อีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้ออมเงินเอาไว้จ้ะ ฉลาดซื้อฉลาดใช้ อุ้ยทุกคนเพิ่งเห็นใช้ KKP Start Saving ครั้งแรกได้ฟรี All Cafe ด้วย อ่าไปะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกินข้าวบนรถเลยนะคะ เราไปลุยต่อที่โลตัสกันจ้า ทุกคนแบบเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะขับออกถนนจริง มันก็ต้องมีการปรับเบาะกันนิดหน่อย แต่ปรับตรงไหนก่อน
พี่ผมจะรอดปะวะ
รอดดิ โชว์เป็นไรอะแอร์ชัมไม่ใช่อะไรนะ ดูดิ ใหม่มาก สิบแปดกิโล โอ้ my god ไปกันดีกว่า เขาแถมอันนี้มาด้วยในรถ นี่ Suzuki We Care มาเลย มาเลย เห่อทุกอย่าง ไม่ใช่รวยหนึ่ง เห่อหนึ่ง เขาให้มาแบบน้ำมันเต็มถังเลยนะแทมเอาไปเปลี่ยนสีก่อนอย่างแรก นพลักษ์ไม่ถูกโฉลกกับสีแดงนะทุกคน นพลักษ์เกิดวันจันทร์ ถ้าเราเปลี่ยนสีหลายคนก็อย่าแบบดราม่ารถเราไม่ใช่กระป๋อกกระแป๊ก รถเรามันเป็นแบบ lucky car ถ้าจะไม่ขายเดี๋ยวเราก็จะเอาไปติดฟิล์มเลย ใครอยากดูคลิปแต่งเพื่อนรัก พิมพ์มา พิมพ์มาว่าแต่งน้องเพื่อนรักหน่อย เปิดฟังเพลงปะลองฟังเพลง ยังไม่เคยฟังเลย
อันนี้
เปิดไง น่าจะตรงกลาง
เฮ้ย
เอ้ย เอาเปิดเสียงหน่อย เออ ได้อยู่นะ
เฮ้ยมันมีใส่แผ่นดิสด้วยนะพี่นุ่น
เอาเหรอ เอาเสียงดีเด้อ
เสียบ ยู เอส บี ได้นะ
สีก็แซบกว่าพอดข้างหน้าอีก <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปขับรถ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โลตัสนะจ๊ะทุกคนกล่องสุ่มอาหารทะเล เทสโต้โลตัสก็เอากับเขาด้วยค่ะ เวลาเราซื้อของอ่ะ เราก็ต้องเตรียมพร้อม คือเวลาพี่นุ่นไปบริจาคอ่ะ พี่นุ่นจะดูก่อนเลยว่าพี่นุ่นบริจาคที่ไหน แล้วถ้าสมมติว่าเขามีสื่อโซเชียลมีเดียอย่างบ้านนกขมิ้นน่ะนุ่นไปบ่อยใช่ไหมนุ่นจะเข้าไปดูในเพจเขาเลย เขาจะอัปเดตตลอดว่าช่วงนั้นเขาต้องการของอะไร แล้วเราก็ซื้อไปเยอะๆเลย เมื่อก่อนไปอเมริกานุ่นเข้าไปบ้านนกขมิ้นรอบหนึ่ง เขาต้องการผ้าอนามัย ต้องการนมจืด อืม แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราอัปเดตว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มนะคะ คือช่วงเนี้ยช่วงปีใหม่ในเพจเขาอัปเดตว่าเขาอยากได้ของขวัญให้น้องๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นจะซื้อของเล่นไปด้วยเออของเล่นของขวัญกระติกนงกระติกน้ำแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยซื้อไปให้น้องด้วยเพราะว่าเวลานุ่นบริจาคตามโครงการหรือสถานต่างๆอย่างเงี้ยนุ่นชอบให้แก้วน้ำกับกระบอกน้ำเพราะว่ามัน reuse ได้เหมือนแบบเขาใช้คนนึงเขียนชื่อไว้แล้วก็ใช้ไปได้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยลดการใช้พลาสติกด้วยแล้วก็ตัวเขาเองก็จะได้มีกระติกน้ำกระบอกน้ำส่วนตัวเริ่มเลยกระบอกน้ำเลยเริ่มเริ่มเอา เขาให้รถเราขับไปบ้านนกขมิ้นเนี่ยเราต้องซื้อของเขาหน่อยจะบอกว่ากวยจับยวนแม่อีพิมอะคือ the best อร่อยมากตาชแบบตายได้เลยก็รับไปเลยสิคะสาวเหลือไว้ทำไมขวัญใจอยู่แล้วไอ้นี่ก็อร่อยนะอุด้งหมูสับแต่ว่าเราต้องคลี่เส้นนิดนึงแต่มันเหนียวของน้องยังไม่ได้ได้ของกูก่อนเอองง อุ้ยแทมน่ารักผ้าเช็ดตัว ร้อยเก้าเก้าอุ้ยน่ารักอ่ะสิบอันคะลายไป อุ้ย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 น่ารักมาก เฮ้ยก็รู้ตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่หว่าเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะทุกคนใครเป็นเหมือนกันปะหน้าเนี้ยจะชอบมากแบบเห็นหน้าชัดๆใกล้ๆแล้วก็แบบชอบทาตามปากระบายสีแก้มระบายสีตาระบายสีคอนแทคเลนส์เล่มละเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะหมดนี่แหละถ้าเงินเราไม่พอเราก็ยืมทีมงาน
เออกลับก่อนนะคะ
<laughs> ไม่แต่ว่ามันพออยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่านพลักษ์อ่ะมี KKP Star Saving ไงมันอยู่ในแบงก์อยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีตังค์เท่าไหร่โถไม่พอเท่าไหร่ก็ไม่พอ เอาไว้ใส่เอกสารสำนงสำเนาว้ายน่ารักอันนี้เราซื้อไปให้น้องหรือเราซื้อไปให้ตัวเองคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่ตอนกรีดการ์ด ไม่มีตังค์จ่ายตังค์ก็ไม่ได้เอามาไม่เป็นไรอยู่แล้วเราเอามาแค่โทรศัพท์อันเดียวเพราะเราจ่ายด้วย KKP Star Saving แอปนี้มันเลิศนะจะออมก็ได้จะจ่ายก็สะดวกนะคะก็คือจ่ายก็แค่สแกนปังมากไม่ไหวแล้วจะได้ออมปะเนี่ยถามจริง
ได้ cashback เลยพี่นุ่น
อ๋อได้เงินออมเป็น cashback ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คือซื้อเท่าไหร่อ่ะเราได้ cashback ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ KKP Star Saving เนาะสามารถเปิดบัญชีได้ใน True Money Wallet ได้เลยนะคะหน้าแรกนะเลื่อนลงมานิดนึงตัว KKP Star Saving จะเป็นรูปตัวหมูตัวนี้ Saving with Interest เรียบร้อยค่ะ ง่ายมากขอบคุณค่ะ สุเยอะมากเออ น้องคุ้มว่ะ เรากำลังไปบ้านนกขมิ้นแล้วจ้า เหนื่อยมาก แต่ว่าสุขใจ ถึงแล้ว เจ๊ ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ ชอบไหม
ขอบคุณครับ
อุ้ย
โจเวนเจอร์
อู้ <laughs> น่ารักมาก อันนี้คือช่วงโควิดค่ะ น้องๆไม่ได้ออกไปไหน เขาก็เลยบอกว่ามีกิจกรรมให้แบบน้องๆเย็บเอง แล้วเวลาใครที่แบบเอาของมาบริจาคอ่ะ ก็จะได้เป็นของที่ระลึก น่ารักมาก นกขมิ้นไง สีเหลือง โอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ใครที่แบบวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึงน้องๆเนาะ ก็มาให้ของได้ที่บ้านนกขมิ้นนะคะ เปิดตอน เก้าโมงจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ จะอยู่แถวเสรีไทยนะ ก็เปิด จี พี เอส เจอเลย เดี๋ยวเราจะบริจาคให้เสร็จสรรพเนาะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะ พิมพ์มาว่าสาธุนายนาย เออ มันจะได้สั้นๆไง อนุโมทนาบุญเนี่ยมันยาวเกินไป ก็ร่วมอนุโมทนากันได้นะคะ สาธุนายนาย แล้วก็เวลาที่เรามีเนี่ย เราก็อย่าลืมส่งต่อให้คนรอบข้างเนาะ แบบแบ่งๆกันไป เรามีความสุข เราก็แบ่งให้คนอื่นด้วย ให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันว่างของนุ่นนะคะ แล้วก็ประเดิมคุณเพื่อนรักด้วยการพามาเยี่ยมบ้านนกขมิ้นนะจ๊ะ จะบอกว่าสนุกมาก แล้วก็คันนี้ขับง่ายมากๆนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใครที่อยากให้นุ่นแต่งคุณเพื่อนรักก็อย่าลืมเม้นมานะคะ ว่าแต่งคุณเพื่อนรักหน่อยอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณเพื่อนรักไปแต่งกันนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย